สวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กับ Rainbow Six Siege ครับช่วงนี้ผมก็เล่น Rainbow Six บ่อยนะแต่ว่าไปกด unrank ครับ rank นานๆทีฮะถ้าเกิดว่ามีตี้จริงๆก็จะไปเล่นกับเขานะครับมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าอย่ามาพูดพร่ำทำเพลงเอาง่ายๆถ้าเกิดเห็นคุณเป้ hardline เนี่ยเราเล่น unrank แต่ถ้าเห็นพวกนักแข่งอย่างพวกไลคอนลิสอะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะเล่น rank นั่นเองนะครับดูกันง่ายๆอย่างนี้เลย มาแล้วผมจะเข้าทางหน้าต่าง ผมลืมเปิดเสียงเพื่อน อ่ะเล่นก่อนค่อยว่ากัน อันดับแรกนะครับในการบุกปากล้องเข้าไปดูก่อนว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เฮ้ยโอเคเพื่อนเคาะหน้าต่างกันแล้ว ตรงนี้น่าจะเคลียร์ โอ้โห ดามเหล็กกันแบบ กะไม่ให้กูเข้าเลยมั้งตรงนี้ติดไฟฟ้าตัวผมเป็นตัวเปิดครับตัวชื่อเอสตรงนี้มี มิวต์อยู่เอาโดรนเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวช็อต จะโดนตัดสัญญาณอ่ะทางนี้เคลียร์ก็บุกเลยดีครับ คงไม่มีคนออกมามั้งน่าจะวิ่งได้ถึงเนี่ย เปิดเลยได้ปะวะเปิดได้ปะ เปิดได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมายิงตัวเจาะกำแพงผมทิ้งได้ไง เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยลักไก่ได้หนึ่งตัวต้องสั่งเวยเพื่อนไปหนึ่งคนเฮ้ยเพื่อนยังไม่ตายเดี๋ยวเราช่วยได้ คานไป คานมาไมโครเวฟคานมา โอเคช่วยเพื่อนก่อนค่อยว่ากันเอาเฮ้ย มึงใครเนี่ย โอ้โหเพิ่งช่วยเพื่อนมาอย่างนี้มันหยามหน้าเว้ยชัดเอาศัตรูเหลือ3เราเหลือ2เอาชิบหายแล้วโดนระเบิดตายไปอีกหนึ่งแล้วยังไงเหลือ3คนตายไปหนึ่งดีครับอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน มาดิวัดให้สุดกู reload แป๊บ มา นอนเหรอนอนเหรออีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายจำได้ท่านแน่อุ้ย เอาโดนเฉย what the fuck คือผมพีคมั่วๆเลยเว้ยเมื่อกี้ <laughs> คือ ต้องเน้นกันหน่อยเพื่อนเราตายไปหนึ่งแล้ว สกอร์ 4-4 โอเคเพื่อนตัดไปให้ได้หนึ่งคนถือว่าสวยงามเอา จะมีใครมาเคลียร์ไฟฟ้าให้กูไหมเนี่ยนี่ผมยืนรอเปิดกำแพงอยู่นะเนี่ยมันติดไฟฟ้าผมเปิดไม่ได้โหแล้วรูข้างบนโคตรน่ากลัวเลย เอาไงดีอะทีนี้ไม่มีใครเปิดไฟฟ้าให้กูเลย เอาชิบหายแล้ว โอ้โหเพื่อนตายไปทีละคน เหลือ 3-3 แล้วก็ยังไม่มีใครเปิดไฟฟ้าให้ผมคงต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนแล้วแหละยืนตรงนี้แม่งไร้ประโยชน์อะชิบหายแล้ว แล้วคือยังไงกูอยู่คนเดียวแล้วสกอร์ 4-4 ถ้าเกิดแพ้คือแพ้เลยนะเว้ย น่าอยู่ข้างล่างกันหมดแล้วมั้งข้างบนไม่น่ามี โอเคมันเหลือ53วิยังไงก็ต้องบุกโอ้แล้วเหยียบเข็มด้วย ดีจริงๆโอเคลักไก่ได้หนึ่งตัว อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยเสียงทางขวา เอาไม่ใช่เหรออ๋อขวาล่าง ขวาล่างขวาล่างขวาใต้ตีนเราเนี่ย เฉยกูเอาตัวไหนก่อนดีวะ ยังไงก็ต้องบุกอะเอาขวาล่างก่อนแล้วกัน มาดิครับอีกตัวนึงอยู่ข้างหลัง วู้ โอ้โหเกือบแพ้ ไม่ก้อนกูชนะได้ไงวะเนี่ย what the fuck อย่างมั่วซั่วเลยนะเว้ยเมื่อกี้ โอ้ยใจเต้นตึกตัก นี่คือผลของการฝึกยิงบอทนะครับ ยิงบอทวันละ100ตัวจะทำให้คุณยิงดีขึ้นเชื่อผม เฮ้ยราวแรกแม่งโดนนำไปก่อนแล้ว มาบุกรอบนี้ต้องเข้าว่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยโดนกูไปเลย ไปดูโดนเพื่อนหน่อยสิ ไหลไปเพื่อนไหลไป สรุปมันอยู่ไหนอะเล่นข้างล่างเหรอ มันเล่นไซด์ล่างแน่เลยอะ ชัวร์ป้าบเฮ้ย โอ้โหกล้องเพื่อนหายไปเลยไปยิงกล้องก่อนอันดับแรกก่อนบุกครับ มี spawn kill ไหมไม่มีนะอย่าโผล่มาจากหน้าต่างนะโกรธนะบอกให้ เฮ้ยเพื่อนบุกไปถึงนู่นแล้วว่ะเราก็ต้องวิ่งตามเพื่อนนี่ครับ เดี๋ยวผมไปเข้าอีกทางหนึ่งแล้วกัน ถ้าใต้ดินผมว่าถ้าเป็นตัวเปิด ลงไปข้างล่างดีกว่า พอดีผมเล่นเป็นตัวเปิดเพื่อนเปิดได้หนึ่งตัว ตัวเปิดนี่หมายถึงตัวเปิดกำแพงนะไม่ได้เปิดหัวเขา โอเคไปรถคันสุดท้ายของเราเสียไปหนึ่งโอ้โหกระจกมิลล่ากูเข้าไงครับทีนี้ยิงไปเฮ้ย โดนเฉย <laughs> กูแบกมั่วโดนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็ลักไก่ได้หนึ่งตัว เปิดเลยแล้วกัน เอ้าโอ้โหผมปานี่ไปปาต่ำไปกระจกไม่แตกนะ ข้างล่างแตกแทน เอ้ยเกือบไปแล้วนะเพื่อนคุณเป้ฮัทไลน์ เกือบตายแล้วน่ะ เอาไงดีเพื่อนเข้าไปถึงนู่นแล้ว ผมก็ต้องล็อกรอไปก่อน ไม่มีใครออกมาเลยวะให้ผมเข้าข้างในแล้วกัน เอาแล้วใครเขา spot กูเนี่ยเอาเนี่ยออกมาก่อนอ๋อนี่ไงกล้องวาไคลี เนียนเลยนะ ผมบุกทางนี้แล้วกันนะเพื่อนเข้าไปตรงนู้นเอ้าโอ้โหยังจะมีเข็มอีกเหรอครับเนี่ย กับดักเยอะไปหมดเอ้าคุณเป้ไปซะแล้ว แล้วกูทำไงดีเนี่ย เพื่อนตัดอีกสักตัวได้ไหม ซีโฟ ยิงทัน คุณแบงมั่วไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้ ความหวังอยู่ที่เพื่อนอีกคนนึงแล้วใครเขา spot กูจังวะเนี่ยกล้องอยู่ไหนวะ กูเดินเลยแล้วกันมันรู้ว่าผมอยู่นี่แล้วอะทำอะไรไม่ได้ อันไหนโอ้ยไม่โดนหัวโอเคเพื่อนเปิดให้อีกหนึ่งตัวชิบหายแล้วทิ้งกูอยู่1-1เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ขวาโอเค มันไม่รู้ว่าผมอยู่นี่เว้ย ผมว่ามันไม่รู้แน่นอนผมจะค่อยๆย่องไว้ช้าๆมันเล่นกล้องอยู่ขวามือผมเนี่ย เฮ้ย ตกใจ โอ้ยดีนะมันยิงผมไม่โดนแต่ผมยิงมันโดนก่อน ป๊าบ
โอเคน่าจะตายแล้ว
ปาไปอีกลูกกันนะ
อ่ะเปิดกำแพงแล้วเพื่อน
เรือบันได
คุณฟอสช่วยหน่อย
ๆเอ้าเหยียบกับดักเฉยเพื่อนกู
ล็อกหน้าต่างล็อกหน้าต่างล็อกหน้าต่างทันไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูมาช่วยมึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ล็อกหน้าต่างกูได้ด้วยว่ะ
นี่กูยิงโดนมันเหรอ
ยิงทันด้วยเฮีย
What
เอางงงงง
เฮียแม่งงงเลยนี่แหละคือผลของการยิงบอททุกวัน
<laughs> ยิงบอท
โอ้โห EMP เข้ามาแล้วของกูพังเมิด แล้วผมจะทำยังไง มันน่าจะเปิดเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวสักพักมันเดินเข้ามาจริงๆด้วย มีตัวนึงเหรอวะ เอาไงดีวะกูปาดเลยแล้วกัน เอ้ยบอม drop พอดีสวยดีครับเอ้าเหลือกูคนเดียวเหรอ อ๋อศัตรูก็เหลือหนึ่งคนแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ถ้าไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนก็ล็อกล้อมาอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องมาเอาบอมอยู่ดี มาดิโผล่มาดิ โผล่มาอันแน่เล่นกล้องอยู่ข้างหน้า เราต้องนิ่งๆไว้ครับท่านผู้ชม ใจอย่าร้อนเวลามันบีบก็ต้องเดินมาอยู่แล้วล่ะครับผม วู้ ต้องใจนิ่งๆเอาไว้นะครับเล่นเกมแบบนี้
เครื่องบินเคลียร์
90 90อยู่กู
อยู่วอล
เนี่ย
ติด
วอลตัวนึงโดนรูโดน
ติด ออกแล้วออกแล้วอยู่บาร์อยู่บาร์
กูอยู่เครื่องบินเนี่ย
โอเคโอเค
มาซี่อยู่บาร์เราวอลเคลียร์
เอาไงโอ๊ต
อยู่กู90อยู่90อยู่กู
เอาแล้วแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกูเข้ามากับโอ๊ตแล้ว เฮ้ยเฮ้ย90 90
ผมวาง
กูดูก็เดี๋ยวกูดูก็
โอเควางไปวางไปวางไป
ล็อกกระโหลกล็อกกระโหลกล็อกซ้าย
อยู่ล็อกหลังไหน
อยู่รถเท
เฮ้ย C4 โอ้โหไอ้เหี้ยกู
ไป กดบัฟ
ตายละ
เฮ้ยตัวท้าย
โอเค อีกตัวนึงอยู่ไหน
อยู่ตัวลุงเนี่ยตัวลุงเนี่ย
วู้ โอ้ยเกือบแพ้ ยังเดือดเลยเจอกากบาแม่งขนาดเขามี4คนยังเหนื่อยขนาดนี้นะท่านผู้ชม
เฮียกูจะห้อยมาแล้ว
เย็เกือบแพ้แรง
ด ไอสัตว์
ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับถ้าเกิดว่าอยากดู Rainbow Six Siege อีกกดไลค์ไว้เยอะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม